คนเกิดวันจันทร์รู้หรือไม่ทำอย่างไร จึงจะรวยเป็นเศรษฐี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทางก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นางฟ้า15พระองค์กำลังวัน15ได้กำเนิดนั้นจุติมาจากนครนคราชมีเสน่ห์เดชานุภาพจะได้เป็นใหญ่มากชู้หลายคู่ครองจันทร์คือพระจันทร์รองจากพระจันทร์คือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์คือราชาจันทร์คือราชินีจันทร์คือน้ำการเดินทางพระโพธิสัตว์กวนอิมความนิ่มนวลเรียบร้อยมีเสน่ห์โรแมนติกมากใครอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจกว้างมีน้ำใจ ไม่แพ้พระอาทิตย์ชอบจินตนาการการคิดทุกเรื่องแม้เรื่องยังไม่ทันจะเกิดขึ้นก็คิดช่างคิดช่างฝันเฟ้อฝันขี้สงสารเจ้าน้ำตาข้อเสียจู้จี้ขี้บ่นทุกเรื่องพูดจาอะไรต้องระมัดระวังคำพูดด้วยเวลาพูดไม่ค่อยรู้ตัวเองพูดอะไรมักเกิดความจริงชอบชี้ทางชายมีเสน่ห์หญิงอาจจะดุอย่าออกคำสั่งแล้วจะมีความสุขในการดำเนินชีวิตชอบบังคับให้คนอื่นทำตามบ่นเสร็จแล้วก็ด่าเห็นแก่ตัวเพื่อครอบครัวตัวเองขี้หวงขี้หึงทุกอย่างที่เป็นของตนหูเบา งอนเก่งโลเลไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองกระต่ายตื่นตูมดูขาดความเชื่อมั่นในตนเองพูดจาน่าเชื่อถือมีเหตุผลมีผลยกมาแม่น้ำทั้งห้ามาอ้างตำราใดตลอดเวลาไม่มีใครเกินเบื่อง่ายขี้เบื่อเวลางอนเอาใจยากคนที่เกิดวันจันทร์นั้นตามตำราตอนยังเด็กอาจจะพบเจอกับความทุกข์ยากลำบากเนื่องจากฐานะทางครอบครัวไม่เป็นคนร่ำรวยมาก่อนชีวิตต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวเองและครอบครัวด้วยความที่ต้องดิ้นรนมาตั้งแต่เกิดคนเกิดวันจันทร์จึงมีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าคนเกิดวันอื่นๆเขา และด้วยความอดทนขยันหมั่นเพียร หนักเอาเบาสู้ ตอนเด็กอาจพลัดพรากจากไกล จากพ่อแม่ สนิทสนมกับปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องมากกว่า ครั้นก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ดวงชะตาจะพลิกผัน จากร้ายกลายเป็นดี กลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง เพราะความสามารถของตนเอง ด้วยดวงชะตาเป็นคนมีองค์อยู่ในตัว มีดวงมหาโภคทรัพย์ เรื่องเงินเรื่องทอง ดังนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ จึงมีโอกาสประสบความสำเร็จ และร่ำรวยได้ง่ายกว่าคนอื่นๆเขา การค้าขายฉลาดหลักแหลม แต่ด้วยอุปสรรคของตนที่เกิดวันจันทร์นั้น จึงทำให้ชีวิตติดติดขัดขัดทำอะไรก็ไม่ราบรื่น ทั้งที่คนเกิดวันจันทร์นั้น มีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้นด้วย3เคล็ดลับต่อไปนี้ จะทำให้คนที่เกิดวันจันทร์ร่ำรวยเป็นเศรษฐี เจริญรุ่งเรือง ค้าขายได้กำไรงาม ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง โชคลาภวาสนา จนจะกลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล เงินทองไหลมาเทมา แบบไม่คาดฝัน เคล็ดลับข้อที่1 การขอขมา การขอขมา ขออโหสิกรรมพ่อกับแม่ การขอขมาพ่อแม่นั้น เป็นประเพณีที่ถูกปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีต ที่เอาไว้ขอโทษบุพการี ที่เราได้เคยทำสิ่งไม่ดี ที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ เพราะเราไม่รู้เลยว่า เราได้ทำอะไรให้ท่านเสียใจบ้าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่เรามองไม่เห็น การขอขมานั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นโอกาสที่เราได้ขอขมาโทษต่อบุพการี จำเป็นอย่างยิ่ง สำหรับคนที่มีอุปสรรค ทำอะไรก็มีอะไรขัดขวางอยู่เสมอ ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น ไม่ว่าเราจะมีเรื่องอะไรบาดหมางใจอยู่กับพ่อแม่ ก็ควรจะลดละตรงนี้ นั้นทิ้งไปเสีย ให้เราเป็นผู้อ่อนน้อมก่อนเสมอ เพราะบุพการี ก็เปรียบเสมือนผู้มีพระคุณที่สุดในชีวิตเรา หากเราไม่ทำ ชีวิตก็จะตกต่ำไปอีก การขอขมาพ่อแม่นั้น ควรทำอย่างน้อยปีละ2ครั้ง หรือทุกๆโอกาสที่ทำได้ วิธีการขอขมานั้น ก่อนทำพิธี ให้อธิษฐานบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า องค์พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าวันนี้ลูกตั้งใจจะมาขอขมา ขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอองค์พระพุทธเจ้า จงดลบันดาลให้ลูกทำสิ่งนี้สำเร็จ สิ้นด้วยสมบูรณ์ด้วยเถิด และแม่ซื้อ เทวดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่พระพาย พระแม่พระเพิง วันนี้เวลานี้ลูกได้ตั้งใจจะทำพิธีขอขมา ขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเถิด กายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง โยโทโส ที่ข้าพเจ้าพลาดพลั้งทำผิดมาในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน หากนึกได้ว่าเคยทำสิ่งใดไว้ เช่นเคยเถียงท่าน เคยดื้อ เคยไม่เชื่อฟัง เคยทำร้ายจิตใจ ลูกได้สำนึกแล้วในกรรมนี้ ขอให้คุณพ่อและคุณแม่ อโหสิกรรมให้กับลูกทุกเรื่องด้วยเถิด แล้วก็ขอให้พ่อแม่กล่าวต่อว่า ขออโหสิกรรมให้กับลูกๆทุกเรื่อง ก็เป็นอันจบพิธี อยากให้ทุกคนขอขมาพ่อแม่เป็นประจำ ทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นจริงๆ ทำก่อนจะสบาย ทำก่อนที่จะไม่มีท่านอยู่ แล้วไม่มีโอกาสได้ทำ เคล็ดลับที่สอง การปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ สัตว์ที่คนเกิดวันจันทร์สามารถปล่อยได้ก็คือ การปล่อยนก และการปล่อยนกนั้น ควรกระทำการปล่อยนกที่ตกอยู่ในอันตราย อย่างเช่นนกที่อยู่ในตลาดที่กำลังจะถูกฆ่า เพื่อไปทำเป็นอาหาร ชะตากำลังจะหมด เมื่อปล่อยสัตว์ได้แล้วก็ควรงดสัตว์นั้นไปตลอดชีวิต ก่อนจะไปก็ให้กล่าวคำว่า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ปล่อยนกในวันนี้ จงนำความสุขความเจริญ มาให้แก่ตัวของข้าพเจ้า สิ่งใดไม่ดี ทั้งหลายทั้งปวง ก็ให้หมดสิ้นไป สิ้นไปในปีนี้ เดือนนี้ วันนี้ และเวลานี้ด้วยเถิด หลังจากนั้นก็ปล่อยนกได้เลย บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้ ก็จะทำให้สัตว์เหล่านั้นมีอิสรภาพ และพ้นอันตราย ผลบุญก็จะกลับคืนมาสู่ตัวท่านเอง อย่างทันตา โดยจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม อย่างคาดไม่ถึง เช่น 1. การค้าขาย หยิบจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทอง 2. การงานจะเจริญรุ่งเรือง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศ ได้เลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่มีการงาน มีหน้ามีตาในสังคม 3. มีเงินทองเข้ามาให้ได้จ่ายแบบไม่ขาดมือ 4. มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและดวงชะตามีโอกาสจะถูกหวยรวยเบอร์อีกด้วยเคล็ดลับข้อที่ 3 การถวายสังฆทานสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนธรรมดาทั่วไปนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็คือการถวายสังฆทานบุญกุศลสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นและก้าวกระโดดมีโชคลาภจากการค้าขายการเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่บุญที่เกิดจากการทำสังฆทานนั้นจะแสดงให้ท่านเห็นดังนี้ 1. เทวดาจะสรรเสริญปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง 3. บุญกุศลจะทำให้กลายเป็นคนโชคดีทำอะไรก็จะมีโชคดีเข้ามาหาเคล็ดลับข้อที่ 4 การไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนเคล็ดลับในข้อนี้ท่านอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามอาจจะเคยทำหรือไม่เคยทำก็ตามแต่ถ้าใครได้รู้เคล็ดลับในข้อนี้แล้วและจะทำเป็นประจำจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นพบเจอแต่ความโชคดีก็จะมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอำนวยโชควาสนาทำให้เกิดดวงดีมีโชคมีวาสนาด้วยเคล็ดลับของข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นพลิกผันชั่วข้ามคืนจากหน้ามือเป็นหลังมือชีวิตพบเจอเงินแสนเงินล้านชั่วข้ามคืนความทุกข์จะหายไปความร่ำรวยจะเข้ามาแทนเคล็ดลับในการสวดมนต์ก็คือตั้งนะโม3จบสวดอิติปิโส3จบแผ่เมตตาแล้วนั่งสมาธิจากนั้นให้กล่าวว่าข้าพเจ้าขอระลึกถึงบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติหากเทวดาองค์ใดเทพเจ้าองค์ใดดวงวิญญาณองค์ใดที่เคยเห็นข้าพเจ้าที่ทำความดีไว้ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติจนถึงอนาคตชาติให้น้อมนำบุญกุศลนั้นมาเป็นคารวะปัจจัยในการนี้เวลานี้และเดี๋ยวนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้วให้พิมพ์คำว่าสาธุและเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการลงในใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการเปิดดวงแล้วชีวิตท่านจะสมหวังดังปรารถนาแน่นอนค่ะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ธรรมะส่องทางก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทางต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ